โลกนี้มีคนอยู่สองแบบ แบบแรก ไม่หาเงินเลย จนเหลือเวลาใช้เงินเกินตัว กับอีกแบบคือ เอาแต่หาเงินจนหมดเวลาใช้เงินที่หามา โลกนี้ไม่ค่อยมีอะไรพอดี บางคนทำงานหนัก มีเงินมาก แต่ว่างกไม่ใช้เงิน เพราะถูกปลูกฝังมาตลอดว่า การใช้เงินคือความไร้สำนึก การเที่ยวคือการเสียชั่วโมงทำเงิน หรืออีกทีไม่งก อยากเที่ยว อยากใช้เงิน แต่ก็ไม่มีเวลาเหลือพออยู่ดี เพราะมัวแต่ติดกับดักกับเกมแข่งขันดุเดือด หรือโดนเร้าอารมณ์ด้วยการเงินร้อนแรงไม่หยุด บางคนทำงานน้อย ไม่ค่อยมีเงิน แต่ชอบใช้เงิน แม้เป็นเงินที่ต้องหยิบยืมคนอื่น หรือกระทั่งสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เพราะเคยชินกับอารมณ์มักง่าย ยืมยืมมาเถอะ จ่ายจ่ายไปเถอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องวางแผนอะไร เพราะชีวิตมีแผนการง่ายๆให้ฉันอยู่แล้ว บางครั้งความพอดีในชีวิตคนก็ตั้งต้นจากการมาถึงวันหนึ่ง ที่ได้คิดถามตัวเองว่า จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหม เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก่อนคำว่าสายเกินไปจะมาถึง คือวันนี้ เดี๋ยวนี้เลย ไม่มีเงิน ควรหาเงิน ทั้งเพื่อความไม่เดือดร้อนของตัวเอง ไม่เดือดร้อนกับคนรอบข้าง ไม่เดือดร้อนกับสังคมวงกว้าง อย่ามัวแต่ท่องตามใครก็ไม่รู้ว่าเงินไม่มีความหมาย หรือเงินเป็นสิ่งประดิษฐ์ของปีศาจที่ล่อลวงให้เลวท่าเดียว มีเงิน ควรใช้เงินทั้งเพื่อความสุขของตัวเอง ของคนรอบข้าง ของสังคมวงกว้าง ไม่ใช่ติดตังเหนียวหนึบ อยู่กับความภูมิอกภูมิใจในตัวเลขอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีความหมายอะไรเลยในวันตาย สู้แปลเงินเป็นภาพบุญภาพกรรมดีที่น่าจดจำไม่ได้หรอก แค่คิด ทุกคนจะเห็นชีวิตของตัวเองว่ากำลังพอดีหรือไม่พอดีอยู่ แล้วก็แค่คิดนั่นแหละที่เปลี่ยนจากไม่พอดีเป็นพอดีได้ แค่คิด เรื่องมันง่ายขนาดนั้นจริงๆ ถอดความจากคำสอนของดังตฤณ และภาพประกอบสวยๆจากวัดกำแพงบางจาก จังหวัดกรุงเทพมหานคร หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ เที่ยวทานธรรมขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ